เหมือนเดิมค่ะ น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมถนน บ้านยายลีอีกแล้ว เดือนนี้ประจำเนาะค่ะเนาะ กุมภาน้ำทะเลหนุนสูงเนาะค่ะ นี่จ้ะ ว้าย ไปธุระกลับมาน้ำเข้าบ้าน น้องชายโทรไปบอกข่าวว่า น้ำเข้าฮอดโตบ้านว่าซั่น ไปเบิ่งกันค่ะว่า เดี๋ยวนี้อยู่กันยากเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายายก็อยู่ตรงนี้มา 30 ปีเนาะค่ะเนาะ 31 ปี แต่กี้ก็บ่เคยท่วมดอก โอ้ย สุดลูกหูลูกตา บัดนี้ผู้ใดเพิ่นมาอยู่ทีหลังเพิ่นก็ปลูกบ้านสูงขึ้นเนาะ เคิ่งแข้งยายลีพู้นแหล้วนี่ นี่ค่ะ ซอยบ้านยายลี ว้าย เคิ่งแข้งยายลีพู้นแหล้วค่ะ น้องชายโทรบอกว่าน้ำเข้าบ้านแล้ว ได้งานหนักล่ะค่ะ <laughs> เอ้ย โดนท่วมอีกแล้ว มันก็มาท่วม 3-4 ปีนี่เนาะค่ะ แต่ก่อนข้างบ้านยายที่ยายถ่ายตรงคลองน่ะ ตรงข้ามมันเป็นที่รับน้ำเนาะค่ะเนาะ เป็นที่แบบว่างเปล่ามันก็รับน้ำเนาะค่ะ บัดนี้เพิ่นมาเอามาสร้างปั๊มน้ำมัน ปตท. เนาะค่ะเนาะ พื้นที่ก็ประมาณ 3-4 ไร่อะจ้ะ เพิ่นถมสูงเนาะค่ะ บัดนี้น้ำบ่มีทางไปแล้วก็มาท่วมบ้านยาย นี่ค่ะ ข้างบ้านยายมันดี มันมีทางหนีไฟเนาะค่ะเนาะ แต่ก็บ่รอดเนาะค่ะ โน่นจ้ะ ขอบนี่สูงขึ้นมาประมาณ 20 นิ้ว ประมาณ 20 25 นิ้ว ก็บ่รอดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่ข้างบ้านนี่ก็เข้าไปถึงด้านในเนาะค่ะ บ้านยายลีทำข้างหน้าสูงเนาะค่ะ แต่ว่าหลังบ้านครัวต่ำเนาะค่ะเนาะ นู่นบ้านพี่สาวเข้าไปถึงด้านในเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาฮอดละ โอ้ย ขึ้นบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งในตัวบ้านเนาะค่ะ